ดิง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 อ่ะแล้วเลี้ยงลูกบอลเลี้ยงลูกบอล อ่ะเอามาให้อ่ะ อ่ะเลี้ยงลูกบอลเลี้ยงลูกบอลอ่ะ ดิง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 อ่ะมันไม่เลี้ยงอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะขาหนีบขาหนีบขาหนีบอันน่อันน่ เอามาเร็ว ดิ อ่ะเอาขาหนีบอันนึงอ่ะอ่ะ ทำได้แล้วโอ้โหเหนียวเหนียวเหนียวโอ้โห โอ้โห เหนียว เหนียวเหนียวอ่ะดิเอาดิ เอาเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้แมวน้ำสู้ปั๊บไม่ได้แล้วโอ้โหเหนียวครับเหนียวมามา มาโอ้โหทีมชาติโอ้โหประตูในประตูไอ้ ไอ้ไอ้สมัยไอ้ โอ้โหโอ้โหรับแบบเหนียวเหนียว โอ้โหเป็นไง เป็นไงกันล่ะ โอ้ โอ้โหโอ้โหมีหมุนมีหมุนโอ้โห โอ้โห ว้า อ่ะอ่ะเอาไปเลยไปทางนู้นเลยไปเอามาเร็วไปไปเอามาให้แม่ไป ไปเร็วๆจีอ่ะไปเร็วๆจีโอ้โห โอ้โหมีเรียกร้อง โอ้ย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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงหยุดกึกหยุดกึกโอ้โห นี่เลี้ยงเลี้ยงบอลด้วยเท้า อ่ะ อ่ะเลี้ยงบอลด้วยเท้าอ่ะเร็ว อันนี้ไว้นี่ไว้โอ้โหเป็นไงเป็นไงสุดยอดแล้วเปล่าล่ะโอ้โหนี่นี่ นี่โชว์โชว์ลีลาโชว์ลีลา โอ้โห โอ้โห โอ้สุดยอดนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาเลี้ยงอะไรเหนียวเหนียวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมีหมุนมีหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหมีหมุนหมุนบอลด้วยเท้าอะ โอ้โหโอ้โหสุดยอดนี่หนีบควงควงโอ้โห โอ้ยลูกชายเก่งมาก <laughs> สุดยอดเย้ เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย